จ้าพ่อสวัสดีค่ะ
ครับ
พ่อห้าน้อยเขาเข่าจังน้อยมือนี่สามน้อยแม่นบ่
สามน้อยบนล่าง
สามน้อยบนล่างสองน้อยเนาะ
สามน้อยบนล่างวัด
เอาบนล่างเบิดบ่
ครับ
เลขลักตัวใดพ่อ
ทั้งนี้ก็เก้าศูนย์หนึ่งสองสาม
เก้าศูนย์หนึ่ง สองสาม เฉลยตัวเลขบ่ตรงกันกับท่านผู้ชมค่ะได้กลับไปย้อนมึงอีกเทื่อหนึ่ง ตัวประกบสี่ห้าหกเจ็ดแปด จับคู่บนล่าง เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปด ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด สองสี่ สองห้า สองหก สองเจ็ด สองแปด สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด ชุดนี้เป็นชุดเต็มของลาวพัฒนาพร้อมเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ เป็นชุดเต็มของลาวพัฒนาด้วยนะคะ เลขวินตัวใดพอจ๋า
เก้าห้าสองสามศูนย์
เก้าห้าสองสามศูนย์ ตัวระวัง เก้ากับห้า มืออื่นตัวระวังนี่ บ่แน่เด้อท่านผู้ชมเด้อ พิจารณากันเด้อตัวระวัง ฝนบ้านเนี่ยตกแห้งแห้ง กำลังตกแห้งพอนี่สวดสวดมาอีกแล้ว ตกเบิดมือมื้อนี้ เอาขออนุญาตทบทวนตัวเลขเนาะพ่อเนาะ ตัวเลขแนวทางของวันที่ยี่สิบแปดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะ เอ่อฮานอยหุ่นลาว ใส่ได้ตั้งแต่ตีห้าครึ่งจนฮอดหกทุ่ม ชุดนี้เป็นชุดเต็มของลาวพัฒนาพร้อมเป็นชุดครอบจักรวาลทุกหุ้นทุกหวย เป็นตารางเปรียบเทียบเลขในใจเนาะค่ะเนาะมักชอบตัวใดกับมามึงเปรียบเทียบลักเอานะคะ เอ่อ มัก ลักใดมักชุดใดเทียบเปรียบเทียบมึงเนาะค่ะเนาะ ตัวเลขแนวทางเลขหลักสำหรับมืออื่นนะคะเก้าศูนย์หนึ่งสองสาม ตัวประกบสี่ห้าหกเจ็ดแปด จับคู่บนล่าง เก้าสี่เก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ดเก้าแปด ศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์แปด หนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปด สองสี่สองห้าสองหกสองเจ็ดสองแปด สามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปด เลขวินเก้าห้าสองสามศูนย์ตัวระว่างคือเก้ากับห้า อันนี้คือตัวเลขชุด ฮานอยแล้วก็ ทุกหุ้นทุกหวยขอบจักรวาลสำหรับมื้ออื่นนะคะท่านผู้ชมค่ะ เอาพ่อแม่พี่น้องเฮาที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืม แชร์ออกไป เป็นขวัญกำลังใจให้พ่อพรมเป็นขวัญกำลังใจให้เจ๊นางเนาะค่ะเนาะ ให้พ่อพรมได้มีกำลังใจในการเฮ็ดตัวเลขแนวทางมาฝากท่านผู้ชม ทุกงวดทุกงวดนะคะ เพราะว่าตัวเลขแนวทางอันนี้เฮ็ดตามสูตร ท่านผู้ชมมักชอบกระจัดขัดกระพานบ่เป็นหยังผู้เขามาใหม่ก็จดมึงซะก่อนก็ได้ จดไว้ถึงมึงว่ามันเข้าอีหลีบ่ สำหรับลาวงวดที่แล้วเข้าหกตัวเนาะพ่อเนาะ งวดมื้ออื่นสิเป็นจั่งใดเดี๋ยวท่านผู้ชมพิจารณามึงว่า ตัวเลขแนวทาง สิมาในรูปแบบใดมักนำบ่ถ้ามักก็คัดเอาเลือกเอานะคะเอาพอมีหยังสิเว้ากับแฟนคลับ เอฟ ซี บ่
น้อยมันก็เขาเรื่องสี่เสมอละสามน้อยสี่น้อยสองน้อยสามน้อยสี่น้อยโยงเสียละ ยังบนล่างหลาย หลากมาโตระว่างสมาดีอยู่ นี่ก็ได้ เงินก็สิมาดีคือเก่าละ เล่าไว้อยู่ในนี่นะ
เราอยู่ในนี่ล่ะติ
ตั้งหกโตกว่าละเกี่ยวที่แล้วเกี่ยวนี้แค่สิมาผมมาโมโหคือเก่า ตัวตัดจะหน้าพวกเขาตัวตัดไปอยู่ในนี่นะ ถ้าเกิดตัวตัดพวกเขาก็จะได้หนีก็จะว่าตัวว่าโหก็เก่าละ เป็นกัน ทำทำในน้ำแต่ทำนั่นละ
จ้าพ่อเอาเขากลับกับพระคุณพ่อหลายๆตัวเลขแนวทาง คอยแนวทางของพ่อเข่าทั้งบนทั้งล่างนะคะ เข่าทั้งเล่าวเข่าทั้งน้อยเข่าหุ่น เปิดมือพุ่นละมืออื่นเอาเจอกันใหม่คลิปหน้ากับพ่อคะสวัสดีค่ะ
ครับ